นี่คือ แผงหลังคานะครับของ BMW i8 นะครับเนี่ย สภาพนี้ย้วยหมดเรียบร้อยแล้วครับ โอเคครับเดี๋ยวเราจะส่งทำครับ โอเคครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูครับ i8 คันนี้นะครับ นะครับผ้าปูหลังคาครับ ตอนนี้ก็ทำเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเสร็จครับสวยงามเหมือนใหม่เลยครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับ นี่ครับเหมือนใหม่เลยครับ รถที่ใช้มานานๆนะครับผ้าปูหลังคานะครับจะเริ่มเสื่อมสภาพแล้วก็จะย้วยแล้วนะครับ เนี่ยเราก็มีบริการรับทำตรงนี้ด้วยนะครับ ใน บี เอ็ม i8 ครับเรียบร้อยครับ ครับแล้วก็ถ้าลูกค้าท่านไหนนะครับสนใจนะครับทำได้ทุกรุ่นนะครับ ไม่ว่ารถญี่ปุ่นรถยุโรปนะครับทำได้หมดเลยครับ โอเคครับ ลูกค้าท่านใดนะครับสนใจครับก็สามารถติดต่อผมได้นะครับ ศูนย์ หก สาม สี่ เก้า แปด หก หนึ่ง หก แปดขอขอบคุณลูกค้าที่ไว้วางใจครับ สวัสดีครับ